สวัสดีค่ะทุกคนพี่ณดาก็พามาเกาะช้างนะคะ นี้ด้านหน้าที่พักค่ะตรงนี้ก็เป็นที่ที่พี่ณดานอนอยู่นะคะ ดูสิทุกคน ทุกคนคะ แล้วตอนนี้ก็เป็นตอนที่พี่ณดาจะไปว่ายน้ำค่ะมีคีย์การ์ดเข้าประตูด้วยนะคะ แล้วทุกคนดูสิเตียงเขาจัดมาดีมากเลย ลวดลายก็สวยโอ้โหมีห้องน้ำมีทีวีมีแอร์แล้วก็มีคุณย่าอยู่นะคะกำลังทำอะไรไม่รู้ แล้วก็มีอ่างแช่น้ำด้วยค่ะมีสองบ่อแล้วดูสิคะกระจกอ่ะมันเป็นแบบเหมือนลายไม้อ่ะอุ้ยมีห้องอาบน้ำด้วยนะคะทุกคน ตรงชักโครกก็แบบมีหินปลอมสวยงามมากเลย แล้วก็มีชุดด้วยนะคะ ชุดใส่อาบน้ำอุ้ยใครแอบถ่ายตอนเรากำลังแช่อยู่ ตอนนี้นะคะ เราอ่ะก็อยู่ที่สระว่ายน้ำค่ะ คุณพ่อคุณย่าคุณแม่ก็มาเล่นน้ำด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ณดาอยู่ที่สระเด็กค่ะนี่รูปคุณแม่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปตอนที่พี่ณดาดูคุณพ่อกับคุณย่านวดค่ะ อันนี้ก็คือคุณพ่อนะคะ คุณพ่อกำลังเดินอยู่ที่ทะเลค่ะ คุณพ่อตัวเล็กจังเลยพี่ณดาหยิบขึ้นมาได้เลยเนี่ย คุณแม่ก็ตัวเล็กเหมือนกันน่ะดูสิ คุณย่าก็ตัวเล็กนะ อันนี้ก็เป็น ที่คลื่นซัดค่ะ แล้วพ่อพี่ณดาก็ยืนอยู่ตรงกลาง ดูสิมีบรรยากาศมากเลยอย่างไฮโซมโหฬาร
Wow.
ดูสิทุกคนมีภูเขาด้วยนะ สวยแบบเป็นธรรมชาติเลยอ่ะ อันนี้คุณแม่กำลังเล่นน้ำนะคะ คุณแม่เล่นกับใครอ่ะไม่มีใครเลย อันนี้นะคะ เป็นภาพที่ตอนคุณแม่เดินมาแล้วพี่ณดาก็เล่นน้ำค่ะ แล้วคุณย่าก็เก็บหอยด้วยนะ
เหยียบได้
ดูสิ มีคลื่นทะเลซัดเข้ามาเลย
คุณย่าเก็บหอยหน่อย
ตอนนั้นเท้าพี่ณดาเป็นแผลนะ น้ำเค็มมันช่วยรักษาแผลได้พี่ณดาก็เดินเข้าไปหาเลยสิคะ ทุกคนแล้วดู ตอนนั้นนะพี่ณดาผมไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะ ดูสิข้างแขนแขนอีกข้างก็ไม่ตรงกัน นี่ทุกคน น่าสดใสมาก ดูสิมีบ้านคนมีต้นมะพร้าวมีที่พักมีอะไรแบบนี้ แล้วก้อนเมฆที่นี่ก็คือเรียงตัวกันสวยมาก อันนี้อยู่ที่จังหวัดตราดนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน